สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และคลิปนี้เรามีของมาอวด เราจะมาโชว์นี่เลยครับ กระเป๋าตู้กาชาปอง โอ้โห บอกเลยนะครับ ตอนนี้ชั่วโมงนี้ rare มากๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ของออกเรียบร้อยเขาไม่ผลิตแล้วนะครับ เขาเปิด pre-order มาตั้งแต่เดือนมกราคมถึงประมาณกุมภาเนี่ย แล้วก็มาออกของมาออกเดือนมกรานะครับ ก็นี่เลยครับ ซึ่งราคา resale นะครับ ทั้งในญี่ปุ่นและในไทยนะครับพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะขายอยู่ประมาณ10,000กว่าบาทนะครับ เห็นถูกสุดใจดีหน่อยก็จะประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับแต่ว่าผมค่อนข้างจะโชคดีนะครับ ได้มาราคาแบบน่ารักเลยแหละมาดูตัวนี้กันครับ เป็นแบบกระเป๋าแบบไซส์ใหญ่เป้แบบ backpack เลยครับ แล้วก็เป็นดีไซน์ของตู้กาชาปองของ Takara Tomy นะครับ จะไม่ใช่ดีไซน์ของทาง Bandai นะครับ ถ้าใครกดบ่อยๆ ก็น่าจะสังเกตกันนะครับ ว่าตู้กาชาปองเนี่ยมันมีหลักๆเลยมันมี 2 ค่ายนะครับทาการะกับ Bandai นี่ก็จะเป็นตู้กาชานะครับก็จะเป็นโทนสีขาวแล้วก็มีโลโก้กาชาแบบนี้ แล้วก็ทีเด็ดของเขานะครับ ก็คือตัวนี้มันหมุนได้จริงๆนะมันเหมือนของจริงเลยนะครับ นี่ โอ้โห ฟังเสียงก่อน โอ้โห สุดปะล่ะ แล้วดีพวกนี้ครับเขาก็สกรีนแบบคมลวดลายคมชัดเลย นี่ แล้วก็ด้านล่างนะครับเขาก็จะมีช่องเป็นซิปนะครับ เปิดสำหรับให้กาชาปองเนี่ยมันไหลลงมานะครับนี่ด้านหลังครับวัสดุเขาโอเคนะครับ ดีมากเลยเป็นแบบเป็นผ้าแบบเป็นผ้าลักษณะนี้ครับ เป็นแบบตะข่ายตะข่ายเนี่ยมีการซับแบบดีนะครับ วัสดุคือดีมาก นี่โลโก้กาชา สกรีนแบบคมชัดเลยสองฝั่ง จะมีป้ายด้วยนะครับ ป้าย tag นี่กาชา Takara Tomy Showy gacha นะครับ ผมว่าหลายๆคนก็แว็บแรกน่าจะอ่านว่า Snowy Gacha กันแทบทุกคนเลยนะครับ ตัวนี้ Made in China นะครับสำหรับตู้นี้จะเป็นการขาย 200 เยนนะครับ ก็จะราคาย่อมเยาสำหรับตัวข้างในครับ นี่เดี๋ยวรูดให้ดูข้างในแบบจุใจเลยครับ สามารถใส่แล็ปท็อปใส่โน้ตบุ๊กที่ขนาดจอใหญ่ๆนี่ได้เลยนะครับเนี่ย ใส่ได้สบายเลย ของผมประมาณ10 14 15 นิ้วอะโน้ตบุ๊กอะใส่ได้เจ๋งเลยใส่เอกสาร A4 อะไรเนี่ยสบายมากเลยครับ นี่ ในช่องเขานะครับก็จะมีแบบที่ใส่เอกสารมีช่องแบบเล็กๆน้อยๆตรงนี้ให้ใส่ด้วยครับ ใส่ดินสอใส่อุปกรณ์ได้แล้วก็มีช่องลับเป็นซิปรูดแบบนี้ครับ เนื้อผ้านี่เขาดีมากนะครับเป็นเหมือน คล้ายๆหนังเลยนะ คือคุ้มค่าคุ้มราคาเลย แล้วก็ทีเด็ดด้านหน้านี่ ตรงนี้ตัวกระจกตู้กาชาปองเนี่ยเขาเป็นเหมือนเป็นพลาสติกแบบใสๆนี่มีความหนานะครับ เดี๋ยวเราจะรูดออกมาดู ปื๊ด นี่ตัวนี้เป็นใบปิดนะครับเหมือนตู้จริงๆเลยตู้จริงๆเขาจะมีใบปิดแบบนี้ที่เป็น คอลเลกชันต่างๆของตู้นั้นๆนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นใบปิดแบบนี้ แล้วก็จะเห็นเป็นแบบตู้ใสๆเปล่าๆแล้วนะครับ โดยด้านล่างนี่ ไม่รู้เห็นไหมด้านล่างเนี่ยครับมันจะมีซิปนะครับซิปเอาไว้ให้ไข่กาชาปองเนี่ยมันไหลลงไปได้นะครับ นี่โดยเราต้องรูดปื๊ด แล้วมือมันก็จะโผล่ ตรงนี้ครับนี่ มันจะทะลุเชื่อมกันนะครับ แต่ว่าถ้าใส่กาชาปองเนี่ยก็ต้องรูดซิปปิดไปก่อน โดยเขาให้เนี่ยครับไข่กาชาปองเปล่าๆนี่มาให้ถึง10ลูกเลยครับ ซึ่งเป็นทรงแบบคลาสสิกเลยนะครับ ใครที่มากดกาชาปองบ่อยๆยุคหลังๆเนี่ยน่าจะสังเกตกันนะครับมันจะเป็นกาชาปองที่เป็นสีเดียวกันหมดนะแล้วก็แบบใช้งัดๆเปิดๆเอานะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นแบบครึ่งสีกับครึ่งใสนะครับที่แยกกันออกจากกันนะครับ เป็นแบบคลาสสิกสุดๆเขาก็ให้มาครับเราก็หยอดไปเลยครับเป็นการโชว์นะครับ ตามชื่อกระเป๋าเลยครับ Showy gacha นี่เราก็ใส่ได้เรียบร้อยแล้วครับทั้งหมด10ลูกโอ้โหใส่แล้วยิ่งดูสวยเข้าไปใหญ่เลยครับแล้วก็รูดซิปปิดครับ นี่ แล้วก็ไขแก๊ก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  ซึ่งตัวนี้มันเป็นกลไกเป็นกิมมิคหลอกๆนะครับไม่ได้มีกลไกที่สามารถไขแล้วไข่มันจะลงไปได้จริงๆนะครับ แต่ว่ามันก็มีช่องทางอย่างเช่นนี่ ไอ้ตรงช่องทางออกเนี่ย เราก็สามารถล้วงเข้าไปได้ครับ ไปสะกิดตรงซิปนะครับมันจะมีซิปอยู่ นี่แล้วก็ล้วงไปได้ครับ สุ่มๆมาสักใบหนึ่งนี่ล้วงมาแล้วออกมาแล้ว1ใบ นี่ครับก็เป็นการเล่นตู้กระเป๋ากาชาปองแบบนี้ครับ โอ้แค่ฟังเสียงก็เพลินแล้ว เดี๋ยวเราลองสะพายกันดูดีกว่า เอาละครับและทั้งหมดก็คือรีวิวกระเป๋าเป้ตู้กาชาปองนี่ครับจาก Takara Tomy Showy Gacha นะครับซึ่งตัวนี้สนนราคาตอนเปิด pre-order เมื่อต้นปี 2023 เนี่ยครับเขาจะเปิดไปที่ราคา 9,900 เยนนะครับซึ่งตีเป็นเงินไทยเนี่ยใน rate เงินไทยก็จะประมาณ 2,500-2,600 เท่านั้นนะครับแต่ถ้าหนักหน่อยคูณจุด3ก็ 3,000 บาทก็ยังโอ้โหถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าตอนนี้ของออกเรียบร้อยแล้วใครที่ไม่ได้ pre-order นะครับโอ้โหรับรอง ราคาแบบทะลุดาวอังคารเลยครับเพราะว่าตัวนี้เขาต้องสั่งจองผ่านเว็บเท่านั้นนะครับไม่ได้มีวางขายทั่วไปนะครับผมเองเนี่ยผมก็ชะล่าใจตอนแรกก็แบบเฮ้ยคิดว่าไปญี่ปุ่นแล้วเฮ้ยอาจจะไปเจอตามร้านต่างๆวางขายแล้วก็หยิบซื้อได้เลยแต่ว่าผมไปแล้วไม่เจอสักร้านเลยนะครับ confirm ได้เลยผมไปเดือนมิถุนายนนะครับไม่มีสักร้านให้เลือกเลยอ่ะจนสุดท้ายก็เนี่ยเพิ่งมาได้มาไม่กี่วันนี่เองครับจากลูกเพจของเราในราคา 4,000 บาทถ้วนครับ ถือว่าราคาน่ารักนะครับจากที่ตอนนี้เขาขายกันหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นผมก็ไม่สู้เหมือนกันนะครับเรียกว่าใครที่เป็นสายกดกาชาปองเนี่ยโอ้โหควรค่าของมันต้องมีเลยครับของสะสมแบบนี้น่ารักแล้วแบบ ฟินมากเดี๋ยวครั้งหน้าถ้าเราไปกาชาปอง 3,000 ตู้หรือว่าไปญี่ปุ่นเนี่ยรับรองครับผมจะแบกตัวนี้ไปเล่นด้วยนะครับ ใครอยากได้ก็ลองไปสืบไปหากันดูนะครับแต่ว่าค่อนข้างจะหายากสักนิดนึง เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลากันไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ